ป๊าด พี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า ตำตีนพี่น้องจ๋า ตีนไก่ ตำตีนไก่เผ็ดๆ ใส่บักหุ่งหน่อยหนึ่งพี่น้อง ตีนเล็บมือนาง สาวทรายอัน ซั่วสิแกะแล้ว <laughs> ตีนมันน้อยเนาะ ตีนมันน้อยก็เลยแกะยากแหน่จ้า นี่จ้าพี่น้อง มีแซลมอนพร้อม แซลมอนสด แล้วก็ขนมจีนแก้เผ็ดพี่น้องจ้า ขนมจีนขาวจุนพูนแก้เผ็ดไปแล้ว ไว้เคียงข้าง พิเศษพี่น้อง ของเหม็นพี่น้องจ้า บ่ทุเรียนกับสะตอเนาะ สะตอเนาะ เอาคือบ่ได้ล้าง ลืมล้างสะตอพี่น้อง มันเป็นหยังดอกในถุง ใส่โลด ได้เวลากินมันสิเหิกหมานพี่น้อง มาแล้วจ้ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายที่น่าฮักสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับสาวต่ายสาวอุดรนครเพิร์ธคือเก่า มาพี่น้องจ้า มาบาดเนี่ย ซิมก่อนเด้อ น้ำลายแตก บ่ได้กินโดนละของแซ่บแบบนี้พี่น้อง ซดน้ำมันก่อนเด้อ มันนัวมันแซ่บโพดโพ น้ำราดมัน แซ่บพี่น้อง ใส่พริกแห้งพริกสดผสมกัน แซ่บค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ตีนไก่ เฮ็ดยากก็ยาก หนังแซลมอน กรอบ แซ่บ ผักเครื่องเคียงเฮาก็มีบักเขือพี่น้อง ผักอันสลัด สองอย่าง สะตอมันใหญ่ๆ แซลมอนครึ่งกิโลพี่น้องจ้า แซลมอนสด ครับ แซ่บแฮง แซ่บหลาย แซ่บแซ่บ แซลมอนกับสะตอนี่เข้ากันแฮงเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บครับพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์ กินมะเขือ ตีนไก่ เห็นไหม เป็นไหม <laughs> น้องลืม มีน้ำพร้อม สาหร่าย กินกับแซลมอน แซลมอนแผ่น ชิ้นใหญ่ๆ ครับ เก้าอี้ก็สูงๆ สูงกว่าถาดอาหาร บ่เสริม บ่บาลานซ์กันนะคะ อื้อหือ บ๊ายบาย โซอี้ คัมแบ็กนะ
Okay, we're gonna go.
โอเค
Come on, let's go. And I'm watching you.
เด็กน้อยเงียบๆ แม่นบ่ พากันออกไปเล่นข้างนอก ไปเล่นสนามเด็กเล่น เอาของขวัญไปให้หมู่ว่า เดี๋ยวกลับมา
After my mom finishes her, come here. Or just come back home, okay? Like, go finish something.
เอาเรียนนะ go with them.
Bye. I'm watching you.
หลาน สิเบิ่งเธอเฮ็ดคลิปมาทำบ่ไปเล่นนำโซอี้ซ้ำ เอาของขวัญไปให้หมู่บ่ไป ขนมจีนแก้เผ็ดพี่น้อง ครับ บางคนเพิ่นถามสาวตายว่า สาวตายคือมีเพจหลายแท้เนาะ ไปตามบ่ทัน <laughs> ไปติดตามบ่ทัน มันหลายเพจพุ้นเนาะ กดไลค์บ่ทัน อันเพจเก่าสาวตายอะ เพจคนติดตาม 320,000 อะ มันเออเลอเด้อพี่น้องจ๋า เออเลอแล้ว ตั้งแต่ตอนที่เขาแฮ็กเฟซบุ๊กสาวต่ายมานะ ช่วงที่โดนแฮกเกอร์แฮ็กอะ ยืนยันตัวตนบ่ผ่าน เฮ็ดจั่งใดก็บ่ผ่าน สาวต่ายก็เลยมาสร้างใหม่ สร้างก็ต้องสร้างในเฟซบุ๊กใหม่อีกเด้ เฟซบุ๊กส่วนตัวใหม่อีก เปิดเฟซบุ๊กใหม่อีก ไปสร้างเพจในเฟซบุ๊กเก่า มันก็พ่วงกันคือเก่าพี่น้อง มันเป็นบัญชีเดียวกัน มันก็ยืนยันตัวตนไม่ผ่านเหมือนเดิม เครียดพี่น้อง เครียด เดือนก่อน 2 เดือนก่อน เครียด นอนไห้แล้วพี่น้องเอ้ย นอนไห้เลย เสียดาย กว่าจะสร้างมาได้ขนาดนั้นนะพี่น้องเนาะ แล้วมันก็เป็นแหล่งรายได้ของสาวต่าย แหล่งรายได้ส่งให้แม่ไง ส่งให้แม่ ส่งให้ครอบครัว ที่เฮาบ่ต้องขอ ที่เฮาภูมิใจ บ่ต้องขอผัว บ่ต้องขอเงินผัว บัดนี้พี่น้องเอ้ย ภูมิใจเด้ เอฟซีบางคนเพิ่นก็บ่ถามหยังพี่น้อง บ่ถาม สาวต่ายเปิดเพจได้ก็ตาม นำไปติดตาม นำไปกดไลค์กดแชร์คือเก่า โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่แม่นจั่งซั้นจั่งซี้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ น้ำตาสิไหลอีหลีพี่น้อง แฟนคลับสาวต่าย เอฟซีสาวต่าย ตามไปแชร์ ตามไปไลค์คือเก่า มันเฮ็ดให้สาวต่ายมีกำลังใจ มันเฮ็ดให้สาวต่ายมีกำลังใจ ตอนนี้สาวต่ายก็จะเริ่มพยายามที่สุดแล้วพี่น้อง พยายามบ่ให้ท่าโดนคลิปแต่ละคลิป สาวต่ายมาเปิดเพจนี้ เพจนี้ก็เริ่มสร้างรายได้แล้วพี่น้อง ได้เครื่องมือมาเกือบเบิดละ ดีอะ ดีอยู่ได้ไวอะ เพจนี้ก็เป็นเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กต่างหาก อีกเฟซบุ๊กหนึ่ง แซ่บ นั่นล่ะพี่น้อง ปัญหามันเป็นหยังคือสาวตายคือมีเพจหลายเพจ ขอโทษหลายๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้ตั้งใจหรอก แต่มันต้องเฮ็ดนะพี่น้อง คันบ่เฮ็ดเฟซบุ๊กอยู่นี่ สาวตายก็บ่มีงานเฮ็ด บ่รู้สิเฮ็ดหยัง บ่มีรายได้ แม่นอยู่ ได้รายได้กับผัวก็แม่นอยู่ แต่เฮาอยากมีรายได้ของเจ้าของ รายได้ที่ว่าส่งให้พ่อให้แม่โดยบ่ต้องขอผัว สาวตายสิภูมิใจ สิภูมิใจกว่า ครับ บ่ได้กินแซลมอนโดน มันก็มีมาในนี่ล่ะ แซลมอนในรอบ 2 เดือน คิดว่าในรอบ 2 เดือน ในรอบ 2 เดือน โอ้ยเนาะ เว้าก็บ่ถ่อง แซ่บแฮง เผ็ด ดีนะมีคุณแก้เผ็ด ครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวตายเด้อพี่น้องจ๋า สาวตายก็ขอเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนที่เริ่มเฮ็ดเฟซบุ๊กคือกันพี่น้อง มันได้รายได้อีหลี บ้านเฮานี่แฮ่งดีต่อ บ้านเฮาอุดมสมบูรณ์ แนวอยู่แนวกิน บ่อึดแต่คอนเทนต์สิเฮ็ด แม่นบ่ โรเบิร์ตบ่อยู่ก็ได้กินสะตอพี่น้อง แปรงฟันบักสามมื้อก็บ่หาย เซาเหม็น เพิ่นบอกให้กินมะเขือตาม ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง สิเซาเหม็นบ่ สิมาเว้าสู่ฟังคลิปหน้า มันเผ็ดลึกในเด้อพี่น้องเด้อ พริกแห้ง แรกๆ บ่ค่อยเผ็ดดอก มันมาเผ็ดทีหลัง ตีนไก่ ลวกโดนโพดเปื่อย แต่เอ็นมันก็ยังกรึบๆ อยู่ แต่เนื้อมันเปื่อย สาวใต้แกะกระดูกออกแล้วไปลวกอีกรอบหนึ่ง มันเด้ง มันสุดยอดเลยเนาะ อู้ เผ็ด เอา กินคักๆ ก่อน อยากกินมาโดนละ บ่ได้กินมา 2 เดือน สาวใต้รู้แล้วตอนที่สาวใต้โดนแฮ็ก เว้าความไปความมา คิดได้ไงพี่น้อง คิดได้ก็สิเว้า ก็สิเว้าโลด สิเว้าคืนเรื่องโดนแฮ็กเฟซบุ๊กพี่น้อง เฟซบุ๊กเก่าสาวใต้ สาวอุดรนครเผย ไปญี่ปุ่น ไปเที่ยวญี่ปุ่น ไปใช้อินเทอร์เน็ตฟรี ญี่ปุ่นเขามีให้อินเทอร์เน็ตให้ใช้ฟรีทุกหม่องเลยเด้ ไปใช้อินเทอร์เน็ตฟรี ไปใช้อินเทอร์เน็ตฟรี ตั้งแต่นั้นมา แฮ็กมาแต่นั้นล่ะพี่น้อง จอบ จอบแต่โดนละ แต่มันยังบ่ทันได้แสดงตัวไง จอบ เป็นชื่อญี่ปุ่นมาคนแรกเลยแฮ็กมา สาวใต้ไปไล่เบิ่งประวัติการแฮ็ก เป็นชื่อญี่ปุ่น เป็นคนญี่ปุ่น อยู่ญี่ปุ่น มื้อที่สาวใต้อยู่ญี่ปุ่นมื้อนั้นแหละ ที่สาวใต้ไปใช้อินเทอร์เน็ตฟรี อยู่ใต้ดิน มันบ่มีคลื่น สาวใต้ก็เลยใช้ฟรีอยู่นั่นล่ะ อยู่รถไฟใต้ดิน แต่มื้อนั่นล่ะ แฮ็กมาละ เบิดคักทั้งตีนไก่ เหลือแต่ตอนนั้นข้าวปุ้นกับบักพริก ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องคือเก่าล่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องจ้า ดูแลสุขภาพสุขทุกคน ขอผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายจ้า